ฉันขอเปิดได้ไหม โอ๊ยนั่นมันกระบองเพชรจริงๆงั้นเหรอ ทำยังไง ฉันต้องเลียเนี่ยสยองที่สุด ส่วนย่าไม่ต้อง ฉันต้องกัด ใครจะเริ่มเป็นคนแรก งั้นเริ่มที่พอลลี่ ฉันเหรอ ก็ได้ บางทีอาจจะไม่น่ากลัวมากก็ได้มั้ง เออไม่ หนามมันคมมากๆเลยอะ เออไม่แล้วฉันทำไม่ได้เวนส์เดย์ทำไมต้องเป็นฉันล่ะ เพราะว่าฉันอยากให้เธอเป็นคนแรก ลิ้นน่าสงสาร ทำยังไงดีอะ โอ๊ยเจ็บจังเลย น่าสงสารจังเลยพอลลี่ ย่ามีไอเดียแล้วล่ะ เดี๋ยวย่าจะรักษาลิ้นของเธอด้วยพลาสเตอร์ ขยับเข้ามาใกล้ๆ เป็นไงบ้างจ๊ะ เยี่ยมไหม ดีมาก ตอนนี้ก็ตาฉันแล้ว เราต้องทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่จะกัดต้องเอาหนามออกก่อน โอ้โห หนามเต็มไปหมดเลย ถ้าอย่างนั้นต้องใช้วิธีอื่นแล้วล่ะ การช็อตด้วยไฟฟ้า ไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจนี่สำหรับกระบองเพชรเท่านั้น ตอนนี้ก็เปิดเครื่อง โอ้ใช่ช็อตได้ดีมาก ดูนี่สิทุกคน นี่คือกระบองเพชรไร้หนาม แบบนี้ฉันก็สามารถกัดมันได้แล้ว โอ้ น่ากลัวจังเลย กระบองเพชรก็ไม่ดีไปกว่าอาหารของแม่เลย แต่ฉันกัดมันแล้วล่ะ คุณย่าตื่นได้แล้วค่ะ ใครนอนงั้นเหรอย่าไม่ได้นอนนะ โอ้ไม่มีปัญหาเอ๊ะนี่มันอาหารหมางั้นเหรอ ได้เวลาเลิกการแล้วค่ะ นี่พอลลี่อย่าขี้โกงนะเรนส์เดย์รับไปรู้ ฉันไม่ต้องทำอะไรเลย และย่าได้ เลียงั้นเหรอ ส่วนฉันได้กัด แย่ที่สุดเลย ฉันไม่อยากกินอาหารหมา คุณย่าคะหนูจะให้คนแก่ก่อนเพราะงั้นย่าเริ่มเลย โอ้ก็ได้ เดี๋ยวย่าจะพยายามลืมมันอย่างรวดเร็ว โอ้กลิ่นแบบนี้ยากที่จะลืมแน่นอน โอ้ย รสชาติแย่กว่าอาหารแมวซะอีกนะเนี่ย หยุดหัวเราะย่าได้แล้วจ้ะมาดูกันดีกว่าพอลลี่จะกินอาหารหมายังไงนะ แบ๊แบ๊แบ๊งั้นก็มาลองกัน โอ้ไม่ ฉันทำไม่ได้แน่ๆถ้ากินจากด้านนี้ล่ะ คุณย่าหนูกินไม่ได้อะ ไม่ได้นะต้องกิน ช้อนงั้นเหรอ งั้นมันจะง่ายขึ้นไหม งั้นก็มาลองกัน รสชาติ ดีจัง ย่าได้ยินถูกใช่ไหมเนี่ย ให้พูดอีกครั้งก็ได้ค่ะ หนูชอบมัน ตอนนี้ฉันจะทาอาหารหมาบนขนมปังปิ้งมันจะอร่อยขึ้นหลายเท่าเลย แบบนี้ละอร่อยจังเลย คุณย่าทำเป็นมื้อเช้าให้หนูทุกวันได้ไหมคะเนี่ย เพราะมันดีมากๆ หลานรักย่ามีแต่อาหารแมว เวนส์เดย์ตอนนี้แต่เธอเปิดฝาแล้ว มาดูกัน นี่มาอะไรกันเนี่ย เวนส์เดย์นี่มันคือเค้กสายรุ้งยังไงล่ะ สวยมากๆเลย ตอนนี้มาดูการ์ดกัน อะไรกันเนี่ยย่าไม่ได้ ส่วนฉันได้กัดหน้าขยะแขยง ส่วนฉันได้เลีย เอาเย่ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย งั้นก็ขอเริ่มก่อนนะ พอลลี่ฉันจับตาดูอยู่ ไม่ต้องห่วงฉันแค่จะเลียมัน ให้ทั่วทุกมุมเลย อร่อยจัง พอลลี่หยุดได้แล้ว พอแล้วพอแล้วแค่เล็มเดียวเองนะ เธอกัดได้แล้ว หลังจากที่เธอได้กินอาหารแมวฉันไม่อยากกินต่อแล้วแต่ว่าอย่างน้อยต้องกัดสักคำ แต่ว่ามันดูดีกว่าบนหน้าของเธอ เวนส์เดย์เธอบ้าไปแล้วงั้นเหรอ งั้นก็ดูนี่เลย กล้าดียังไง พอกันทีพอลลี่ เอานี่ไปเลย เค้กน้ำลายของเธอ งั้นก็เอานี่ไป นี่แน่ สาวๆหยุดนะย่ารู้สึกเวียนหัวแล้ว ช่างเถอะซีรีส์ช่อง 5กำลังฉายแล้ว โอ้มาดูกัน พอลลี่อยากเปิดงั้นเหรอ โอ้ดูน่ากินมากเลย ทุกคนได้การ์ดกันอะไรกันเนี่ย โอ้ยได้การ์ด ส่วนฉันไม่ได้อะไรเลย เซ็งจัง ส่วนฉันได้เลีย ก็ไม่แย่นะ งั้นย่าจะเริ่ม ไม่ หนูเริ่มก่อน ถ้าย่ากินหนูก็มีอะไรให้เลียสิ อยากเลียให้หมดทุกชั้นเลย เลียขนมปังแล้ว ต่อไปก็สลัด เรียบร้อย ย่าจะกินไหมคะ อย่างน้อยก็ต้องลอง น่าขยะแขยงมาก พอลลี่มันเต็มไปด้วยน้ำลายของเธอ ย่าไม่ลองได้ไหม เวนส์เดย์ พอลลี่ โอ้พวกเธอไม่สงสารย่าบ้างเลย ก็ได้ แต่แค่นิดเดียวนะ โอ้น่าขยะแขยง ไม่ย่าจะไม่กัดมันอีกแล้ว โอ้ย อะไรเหรอ เธออยากได้เบอร์เกอร์งั้นเหรอ งั้นก็เอาไปสิ หนูอยากกินเบอร์เกอร์อย่างมีความสุข มันอร่อยมากๆ ขอบคุณค่ะคุณย่าที่ให้หนูกิน นี่มันคืออะไรกัน พระเจ้า มันคือปลาหมึกยักษ์งั้นเหรอย่าหวังว่ามันจะไม่ขยับนะ ขอให้ไม่ได้อะไรละกัน ฉันไม่ได้อะไร อะไรกันเนี่ย กัดงั้นเหรอ ส่วนฉันได้ เลีย โชคร้ายจังเลย คุณย่าคะมาเป่ายิงฉุบกันดีไหม ใครแพ้จะเป็นคนแรก เอาเร็วเข้า โอ้ ย่าชนะ หมายความว่าเธอเป็นคนแรก โอ้ มันน่าขยะแขยงสุดๆ ทั้งเมือก จะเลียได้ยังไงอะแถมยังเหนียวมากด้วย ก็ได้ งั้นจะกัดจากหนวด มันดูน่ากลัวน้อยลง น่าขยะแขยงมากเลย สงสารลิ้นของฉันจังเลย คุณย่ากัดได้แล้วค่ะ อะไรกันเนี่ย ย่าแล้วเหรอ ยังไม่พร้อมเลย เอาล่ะ สิ่งสำคัญคือต้องทำอย่างรวดเร็ว มันน่ากลัวจนกัดไม่ลง เหนียวเหมือนหนังยางเลยอะ โอ้ มันทำร้ายย่าแล้ว สาวๆเอาสัตว์ประหลาดออกไปจากย่าที มันจะกินสมองของย่า เดี๋ยวฉันเอาออกให้ คุณย่าเป็นยังไงบ้างคะ เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของคุณย่าเนี่ย หน้าย่าเป็นอะไรงั้นเหรอ ทั้งหมดเป็นเพราะเวนส์เดย์ เธอช่วยย่าดีๆกว่านี้ได้ไหมเนี่ย เธอชอบวิดีโอของเราไหม งั้นกด subscribe จะได้ไม่พลาด challenge สนุกๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ บาย